แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติแล้วเติมเงินเข้าบัตรคนจนจนถึงสิ้นปีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 19 ตุลาคมปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงข่าวดีนะคะที่ทางครม.นั้นมีการอนุมัติแล้วนะคะจะเติมเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะซึ่งจะได้รับ 3 เดือนนั่นเองนะคะไปจนถึงเดือนธันวาคม 65 ค่ะใครบ้างที่ถือบัตรคนจนคอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะคะแต่ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะว่าจะเป็นค่าอะไรนั้นแล้วก็กดเงินสดได้หรือไม่นั้นบุ๋มก็อยากขอกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 18 ตุลาคม 65 ค่ะมีการประชุมครม.นะคะหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่ามีสวัสดิการต่างๆที่จะเพิ่มเข้าให้ในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะคะวันนี้ก็เอามาฝากกันแล้วนะครม.มีมติอนุมัติงบประมาณค่าก๊าซหุงต้มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะที่เป็นในส่วนของเงินเพิ่ม 55 บาทนะคะซึ่งเดือนนี้เนี่ยเข้าให้แค่ 45 บาทนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้บุ๋มก็ได้มีการลงคลิปบอกพี่ป้าน้าอาทุกท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะว่าตอนนี้นะคะเดือนนี้วันที่ 1 นั้นได้เพียง 15 บาทแล้วก็หลังจากนั้นให้รองบประมาณนะคะตอนนี้ก็อนุมัติงบประมาณมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ใช้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ 45 บาทนั้นนะคะก็จะเข้าให้อีก 55 บาทนะคะเป็น 100 บาทค่ะเดือนนี้ใครใช้ไปแล้ว 45 บาทหลัง 25 ตุลาคมเป็นต้นไปจะเพิ่มให้อีก 55 บาทนะคะแต่จะใช้แบบไหนนะคะก็คือ 3 เดือนต่อครั้งหรือเดือนละครั้งก็ให้รอแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้เลยก็ให้รอหลัง 25 ตุลาคมนะคะกรมบัญชีกลางจะทำการเติมเงินเข้าให้นะคะทั้งหมด 3 เดือนนะคะเดือนละ 100 บาทหรือเปล่าหรือว่า 3 เดือนต่อ 100 บาทอันนี้ก็ใครที่มีบัตรคนจนนะคะคอมเมนต์มาบอกเพื่อเป็นข้อมูลหน่อยนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะได้ 3 เดือนต่อ 100 บาทนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาหาข้อมูลมาตอบคำถามให้แล้วนะคะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนที่สอบถามกันมาหลายคนเลยเกี่ยวกับค่าก๊าซหุงต้มนะคะตั้งแต่ต้นเดือนมาบุ๋มก็ไม่มีคำตอบให้นะคะมีเพียงคำตอบที่ว่ารออนุมัติงบประมาณตอนนี้อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถไปใช้ได้เลยตอนปลายเดือนตุลาคม 65 นี้ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ